สวัสดีครับ อยู่กับช่องวันหว่าง Channel กับผมเบาเก่งครับ สำหรับมื้อนี้นะครับมื้อนี้วันนี้นะครับผมเดี๋ยวก็ ขอใส่ภาษากลางจักหน่อยนะครับ เพื่อพี่น้องทางภาคอื่นเพิ่นสิได้เข้าใจนำเนาะครับ อันนี้ ผมว่าจะเปลี่ยนดิสเบรกนะครับ เดี๋ยวก็จะปนๆกันไปนั่นแหละครับ ผมบ่ได้คอยใส่ภาษากลางนานก็จะ บอกถึกแน่พิษแน่ก็ขอโทษขออภัยด้วยครับผม ก็ วันนี้นะครับเออวันนี้ จะเปลี่ยนดิสเออเบรกมือเนาะครับ พอดีไฟเลี้ยวมันไม่ติดครับผมไฟเลี้ยวรถผมไม่ติดก็ มาดูสาเหตุกันครับผมผมก็ไม่ใช่ช่างซ่อมรถเนาะครับ นี่ครับ มันเปิดแล้วมันไม่ติดครับผม เปิดสวิตช์ เงียบเลยครับนี่ครับ ไฟไม่ออก เปิดสวิตช์ซ้ายขวาเงียบกริบนะครับ แต่ว่าเวลาสตาร์ทนะครับผม ครับเวลาสตาร์ทรถนะครับ นะครับ เวลาเปิดไฟเลี้ยวมันจะดังแก๊ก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  อ่ามันเหมือนมันอยู่ในกล่องนี้มันมีปัญหาครับผม เดี๋ยวก็ จะลองเปลี่ยนลองดูครับ เดี๋ยวลองถอดมาดูครับผม อ่าติดรถดับรถก่อน ครับ ก็ อันนี้จะ เป็นกล่องไฟ เอ้ยไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวถอดหาวิธีถอดกันครับ อ่า นี่ครับผมถอดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในครับผมว่ามันเป็นยังไงครับผม ครับ เดี๋ยวลองแกะดูครับ อืม มันมีตัวหนึ่งเนี่ยครับนี่ อันนี้มันหัก ครับ ก็เป็นตัวดีเลย์นะครับ มันเสียตัวนี้ไม่รู้หักมาจากไหนนะครับ อันนี้เขาเรียกน่าจะเป็นดีเลย์มันนะครับผม เดี๋ยวหามาเปลี่ยนครับผม สิบสองโวลต์ ตัวนี้ก็ไม่รู้หักมาจากไหนนะครับเนี่ยครับ สภาพน่าจะ ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราหามาเปลี่ยนกันครับ ถอด ถอดชิ้นนี้นะครับ เอาชิ้นนี้ไปให้ทางร้านเขาดูนะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ ตัวใหม่ ครับ เป็นดีเลย์นะครับ ดีเลย์ไฟเลี้ยว สิบสอง โวลต์ ตัวนี้ สิบสองจุดแปด อ๋อเหมือนกันครับผม เดี๋ยวมาลองดูครับว่าจะใส่เข้าไปแล้วมันจะใช้ได้ไหมนะครับผม ครับตัวนี้เป็นดีเลย์ตัวใหม่ครับเราก็เสียบเข้าไปเลย ปึ๊บอันนี้เสียบจากตัวนี้นะครับ ปั๊บ เดี๋ยวลองเปิดดูครับ อืม ยังนิ่งนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทรถดูก่อนครับ อืมรีเลย์ก็เสีย มีตัวไหนอีกเนาะ ไฟท้ายออกนะครับไฟท้ายออก ไฟท้ายข้างขวาออกข้างซ้ายไม่ออก อ้าวข้างขวาออกครับผม ขวาออกแล้ว ข้างซ้ายไม่ออกครับ นี่ ครับผม เปิดข้างขวาได้แต่ข้างซ้ายเปิดไม่ได้นะครับตอนนี้ผมถอดสวิตช์มาดูแล้วนะครับ นี่ครับลักษณะสวิตช์ ข้างขวาเปิดได้ครับผมดีดกลับ ข้างซ้ายเปิดไม่ไปครับฝืด อาจจะเป็นสาเหตุที่ไฟเลี้ยวซ้ายมันไม่ติดนะครับตอนนี้ ดีเลย์เราเปลี่ยน ครับสภาพรถก็เถอะเลยครับไม่ได้ล้าง ว่างก็มาซ่อมมาล้างกันหน่อยครับผม ครับสวิตช์เดี๋ยวเราก็จะแกะ ออกมาครับเดี๋ยวหาที่รองครับตาช่าง ลองทำเองดูครับผม ก็ถ่ายเก็บไว้เพื่อ ใส่อะไรไม่ครบนะครับ ครับโอ้โห สภาพทองแดงตอนนี้ เขลอะเลยครับมีแต่คราบครับสงสัยมันโดนน้ำครับผม โอ้ระวังนะครับ ตัวนี้จะมีลูกปืนนะครับผม ข้างขวาข้างนี้ติดแต่ว่าข้างซ้ายมันไม่ไปนะครับ โอ้เดี๋ยว นี่ครับ สภาพลูกปืน มีปัญหาครับผม สปริง อันนี้คือตัวสวิตช์ปุ่มสวิตช์ ครับผม นี่ครับวัสลีน เอามา เป็นตัวหล่อลื่นครับผม <laughs> เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกครับ อืม โอ้นี่ครับผม อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มันไฟเลี้ยวเราไม่ติดนะครับนี่ครับคราบในทองแดงเต็มเลยครับ ถอดครับถอด โอเคโห เขอะเลยครับข้างใน ครับทำความสะอาดทองแดงนะครับผม ฝั่งซ้ายโอ้ฝั่งซ้ายนี่หนักเลยครับ ครับ ลองทำดูครับผม ว่าเราจะทำเองได้หรือไม่นะครับผมเราจะทำเองได้ไหมครับผมสำหรับเทคนิคนะครับวิธีการก็ศึกษาจากพี่ๆนะครับใน YouTube นะครับผม จากหลายๆท่านนะครับก็ลองเอามา ทำเองครับผมที่บ้านนะครับ เป็นการพึ่งพาตนเองนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ลองดูก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าจะติดไหมนะครับเบื้องต้นติดแล้วนะครับสำหรับตัวดีเลย์เราก็เปลี่ยนแล้วนะครับดีเลย์ก็มีส่วนนะครับแต่ ตัวนี้สวิตช์ก็มีส่วนนะครับอาจจะโดนน้ำโดนอะไรนะครับทำให้สวิตช์เราเปิดปิดยากครับผม ทำความสะอาดครับ ครับ อันนี้ก็ใช้กระดาษทรายนะครับขัดช่วยด้วยครับผม อ๋อน้ำมันเครื่องยังใหม่อยู่นะครับตอนนี้เติมสามล้อครับมันเหลือ เติมรถเครื่องมันเหลือนี่ครับยังใหม่ๆโอเค แปรงสีฟันเก่า ครับล้างก่อนครับ เจอน้ำมันเครื่องเก่าไอ้น้ำมันเครื่องนะครับที่เหลือ ครับผมเสร็จแล้วก็ประกอบกลับครับสีคือเก่าไปแล้วครับโอ้ยแป๊บนึงครับ ประกอบกลับทีละชิ้นครับ นะครับ อืมเดี๋ยว เรามีวัสลีนครับผมสักครู่ อ่ะ อ่า ครับ ก็จะช่วยให้ลูกปืนของเราไม่ไหลหลุดนะครับ ดูก่อนครับถูกข้างไหมครับ ปลดไว้ก่อนนะครับ ลื่นปื๊ดเลยครับทีนี้ <coughs> โอเคครับ ยังไม่เข้าล็อกโอเค ครับ เริ่มลื่นแล้วครับผม ครับก่อนรื้อนะครับข้างซ้ายจะเลื่อนมาไม่ได้นะครับตอนนี้เลื่อนได้แล้วนะครับ ข้างขวาได้แล้วนะครับผมซ้ายได้แล้วขวาได้แล้ว โอเคครับผมตอนนี้สวิตช์ของเรา เลื่อนได้แล้วนะครับเรามาประกอบกลับคืนดูครับผมว่าจะใช้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเป่าให้น้ำมัน แห้งก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะสปาร์คครับ ครับ ก็ดันเข้ามาเลยนะครับนี่ครับอันนี้ก็คือ สายไฟ เดี๋ยวลองสตาร์ทรถดูก่อนครับ นี่ไฟขวา ไฟซ้าย ไฟซ้ายน่าจะมีปัญหาครับ ข้างหน้านะครับ หลอดไฟน่าจะมีปัญหา ไฟขวาอ่า อ่าได้แล้วครับผม เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เนี่ยครับ แบตมันเริ่มเสื่อมครับผมรถรถเก่าแล้วนะครับ ต้องเร่งเครื่องนะครับ เร่งเครื่องไฟก็เลี้ยวก็จะติดอ่าทีนี้ ไฟซ้ายครับ โอเคครับผม ตอนนี้รถก็มีไฟเลี้ยวแล้วนะครับเดี๋ยวก็ประกอบกับครับผม ไม่ได้ซ่อมนานเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบกับนะครับตอนนี้ ก็ใส่เป็นเบรกมือเรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนเบรกมือนะครับซ่อมไฟเลี้ยวเองนะครับ ด้วยตนเองง่ายๆครับผมนี่ครับเบรกมือเรา ใส่เรียบร้อยครับตัวเดิมหักนะครับ นี่ครับอันเดิมหัก เปลี่ยนใหม่ เรียบร้อยครับผม แล้วก็เปลี่ยนไฟเลี้ยว เอ้ยไม่ใช่ครับ เปลี่ยนตัวดีเลย์นะครับ ดีเลย์แล้วก็ ล้างสวิตช์นะครับ ตัวนี้สวิตช์ไม่ได้ซื้อเลยนะครับผม สวิตช์เราก็งบศูนย์บาทครับผม งบประมาณในการซ่อมครั้งนี้ก็ หนึ่งร้อยบาทถ้วนนะครับผม ดิสเบรกนะครับ หกสิบบาทนะครับผม รวมกันเป็นหนึ่งร้อยบาทพอดีครับ ไม่ไม่ไม่ได้เอาบิลครับผม ตัวนี้น่าจะประมาณ สามสิบ บาทนะครับ หรือ สามสิบห้าครับ ประมาณ หกสิบห้า กับ สามสิบห้า นะครับ งบวันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทครับผม ใช้งานได้แล้วครับผม แล้วก็ประกอบกับ